สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จีวรสวัสดีครับ ใช่ครับจีวรพูดถูกแล้วครับ ตามที่จีวรบอกนะครับ ว่าเราจะมารีวิวของเล่นกันนะครับ วันนี้ก็คือ ธนาคาร <laughs> อะไรครับ
ตู้เซฟค่ะ
ตู้เซฟมินเนี่ยน ตู้เซฟมินเนี่ยนก็คือนี่นะครับ เหมือนเวลาเราไปฝากธนาคารนะครับ เราก็จะใส่ ถ้าสบู่ออมสินสมัยก่อนก็จะใส่ไปเลยหยอดไปเลยนะครับ แล้วก็มีที่งัดหรือว่าต้องทุบทิ้งอะไรอย่างเงี้ย่แต่นี้เป็นตู้เซฟรุ่นใหม่
ใช่ค่ะ ใช ตู้เซฟวันนี้นะคะก็จะมีช่อง2ช่องเนาะช่องข้างบนนี้นะคะ จะเป็นช่องใส่เหรียญนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นช่องไว้ใส่แบงค์เหมือนกระปุกออมสินทั่วไปเลย ก็คือเอาไว้ใส่เหรียญได้ใส่แบงค์ได้ แต่พิเศษก็คือตรงที่ว่าสามารถเนี่ยกดออกมาได้โดยที่เราไม่ต้องทุบไม่ต้องแกะไม่ต้องงัดใดๆนะคะ แต่ว่ามีข้อแม้ว่าเราต้องใส่รหัสเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราลองมาใส่กันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเวลาใส่แล้วมันจะเกิดปฏิกิริยาใดๆเกิดขึ้น เดี๋ยวน้องนโมจะลองใส่เหรียญลงไปนะคะพอใส่เหรียญลงไปปุ๊บเนี่ยค่ะ ก็จะหยอด
เงียบกิ๊บ ดูแบงค์ดีกว่าดูแบงค์ดูแบงค์
ดูแบงค์นะคะ อันนี้จะใส่แบงค์เข้าไปนะคะนโมหันหน้านี่ก็จะกลืนแบงค์เข้าไปแบบนี้เลย เหมือนอารมณ์เหมือนตู้ที่เราไปไอ้นี่เลยอะค่ะ
ฝากตังค์หรือเปล่าครับนะ
ใช่ตู้ฝากตังค์แล้วก็ตู้ไอ้เนี่ยพี่วิคิดถึงตู้ที่เอาไว้เติมเงินมือถือใช่ค่ะ
อ๋อ เติมเงินมือถือ
เวลาเรายื่นแบงค์เสร็จปุ๊บเนี่ยแบงค์ก็จะเข้าไปเลย
ไม่เอาเดี๋ยวเหรียญไม่เอาเข้าทางนี้ลูก
ที่ไว้ทำก่อน
นี่นะคะ เดี๋ยวพี่วิกจะลองเอาแบงค์ให้ดูใกล้ๆก่อนเนาะแป๊บนึงนะคะ นี่เนาะเวลาเราสอดแบงค์เข้าไปตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เครื่องก็จะกลืนแบงค์ลงไปเลย แล้วเวลาออกต้องทำยังไงคะนะโม
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้น้องนโมสาธิตวิธีเอาออกนะคะ
ก็ กด0 4ครั้งค่ะ
กด 0 4ครั้ง
1
อ๋อเป็นรหัสเซฟ
1 2 3 4
2 3 4 7
โอ้โหพอกดเสร็จปุ๊บค่อยๆบิดนะคะ บิดตรงไหนเอ่ย บิดเนาะแล้วตังก็จะออกมา ถ้าสมมติว่าเรากดไม่ถูกต้องตังจะออกมาให้ไหมคะ
ไม่ออกมา
โอ้โห แปลว่าเป็นตู้เซฟชั้นเยี่ยมเลยใช่ไหมคะ ที่สามารถเก็บเงินไว้ได้อย่างดีเยี่ยมเลย ถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถรู้รหัสหรือเรากดไปเรื่อยเนี่ย
เย้
เราไม่ใช่เจ้าของตู้เซฟเราก็ไม่สามารถเปิดได้เนาะ ก็เหมือนกับการเก็บออมเงิน
ใช่เยี่ยมมากเลยสำหรับที่ให้น้องๆรู้จักออมเงินเนาะเพราะว่ามันจะสนุกสนานกว่ากระปุกออมสินทั่วๆไปแล้วก็รู้สึกปลอดภัยกว่าด้วย รู้สึกมันกินเงินเราไปไงไม่รู้อะ <laughs> รู้สึกเหมือน
เป็นที่เก็บเงินนะคะ การออมเงินเป็นสิ่งที่ดีน้องๆ หลายๆ คนควรจะมีกระปุกออมสินไว้เนาะ
ใช
จีวรล็
แล้วก็
่
อกจีวรล็อก
เวลาเก็บเงินเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเหลือ
ได้เงินไปโรงเรียนเท่าไหร่ก็เก็บไว้ส่วนหนึ่งนะครับออมไว้เผื่ออยากได้ซื้อของอะไรที่ต้องการนะซื้อของเล่นซื้อของขวัญให้คนที่เรา
ใช่
เดี๋ยวน้องนโมจะลอง
เป็นการฝึกนิสัยน้องๆด้วยนะคะ ที่จะรู้จักเก็บออมเงินเนาะ อันนี้ก็สองคู่หูนี่ก็เก็บเงินกันมันเลยค่ะตอนนี้
เดี๋ยวน้องนโมจะทำให้ดูนะคะว่าถ้ามันเปิดไม่ได้ต้องกดมั่วขนาด เมื่อกี้หนูกด0นะ1 2 3 4
3 นี่
นี่ก็จะเป็นรหัสใครรหัสมันโอ้เริ่มมีเงินแยะ
เดี๋ยวน้องนะโมนะคะจะลองอันนี้
เวลาน้องๆเก็บออมเงินไปสักพักพอเปิดดูก็จะรู้สึกภูมิใจว่าเราเก็บเงินได้เยอะแยะแล้ว
เอา 1 2 3พี่จะทดลองให้ดูก่อนนะว่าจะเป็นยังไงอ่ะดาวกดมั่วดูก่อน โอ้ดูนี่เปิดไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อ ถ้ารหัสผิดใช่ไหมคะมันก็จะร้องว่าโอ้โอก็คือรหัสผิดไม่สามารถเปิดได้อย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
1 2 3 4
อ๋อ เสียงระหว่างเปิดรหัสผิดกับรหัสถูกก็จะไม่เหมือนกันเนาะ
วันนี้น้องนะโมต้องลาไปก่อนแล้วนะคะอย่าลืมกดติดตามน้าโอด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะคะอย่าลืมกด Subscribe ให้น้าโอด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
มีเสียงยายเข้ากล้อง
ข้าวกล้องจะมีประโยชน์ต่อร่างกายนะลูกนะ